พึ่งลมเอาเลย
บ่แบบบ่ต้องตากกันวะ
ไงหอม
โอ้ยอย่าลงมาเลยลูกพี่ บ่หมานบ่หมานบ่หมานหาใจ นี่ยังมีแต่งาไม่เห็นเดียว แม่น กวน
อ้าวอ้าว
มาหากวนเด้อตี ใจป่าลูกพี่ เออบ่มีดอก
นี่ บ่เลี้ยวเรียก
ไอ้ บ่มีหยัง มาส่งขี้ตมเรียนที่สิดอก ไปเอาเต้า มันไปไป
แล้วไปเองของมัน
นี่ที่แมงหมา นี่ ไป เอาไปลงน้ำเลยเต่า ไม่มีดอกปลามีแต่เต่า นี่ถมมาแล้วเรียบร้อยแล้ว มันยืนทะลุ่นปลาไปบ่มี คนมักเต่าเนาะ คนมักเต่าได้แต่เต่า กบก็บ่มีจักตัว
โอ้ยยังเกิดขึ้น หาบ่หมาน หากินบ่เลี้ยวเรียกเลย
ส่วนไม่ได้เขียดค่าค่ำ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สาลูกเป็นละเป็นงาน หาป่าป้นหนึ่งก็บ่ได้ เดี๋ยวลงมาหมอเลยลูกพี่เด้อ หามลงมาวิทย์ขอบปากสาเด้อ นี่เด้นี่เด้ มาแล้ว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  มาแล้ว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  โอ้มีเจ้าบวกเจ้าว่างแล้ว ว่าละ โอ้ยโอ้ พูดไปแล้ว ไปแล้ว โดดออกโดดโดดโดดออกโดดออกกันนั่นพูดแล้วไปแล้ว โอ้มีตัวเดียวเบิดบวก ใส่ โอ้โดดออกสองตัวเตี๋ย ตั้งแต่บาทสองเตี๋ยวังหันพุ่น เออ นั่นล่ะมีสองตัวเท่าระเบิดหนอง โอ้ยไปแล้วบ่ไปน้ำลูกพี่ดอกลูกพี่ฟ้ามาตักเอาวังหัน มีสองตัวติมีคู่เดียวติ เบิดกำลังจมอยู่หันเบิดน้องบ่ได้ปลาว่าซั่นเลย ไม่ใช่มีคู่เดียวละ เบิดน้อง ผัวเมีย เอามองอ่ะลงมานำน่ะขวดมองมันจะยืนลงมาใส่พร้อม แม่น มามอเถอะลูกพี่ ฮะ เฮ้ย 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 ไปแล้วพุ่น เฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง ดูตัวโอ้โหลม เอาแม่เอาแม่ จะว่าวัดมา เออ
มันไม่เลี้ยตัวนึงอ่ะ ลงน้ำกันสองตัวดิ
มาบ่ได้ฮอด เดี๋ยวหักคอลันโก เอาลงไปหอดใส่บ้างหัน
ตัวลงมากวนไหม ตัวหน่อยก็ตัวนั้นไป
บ่อยู่หันละ อยู่หอด
ทีเดียว
ฮะ มีบ่ลูกพี่ ไว้ไม่ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว ไป นั่นขาวๆหน่อไม้ติ หน่อไม้ติขาวๆ ไม่ยัง ฮะ ไม่ยัง <laughs> เฮ้ย ยองแห้งได้นี่ก็ได้ บ่มีบ่ลูกพี่เบิดแล้วบ่ เออ เต็มนาเจ้าของเลยบ่จื้อ โอ้ ได้แล้วหุ่น เด็กโตสี่โตแล้วบ่ เบิดแล้ว เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน มันก็ลี้ดีของมันอยู่เด้อ เห็นว่ากะได แต่ว่าปลาไหลติคือบ่มีจักโตวะ เนาะ เด็กโต สี่ตัว ห้าตัว ถ้าพาเบิ่งผลประกอบการ พอได้ป่น
ป่นกินเบิดบ้าน ใส่น้ำไปหลาย
ใส่น้ำไปหลายไป เช็ดมือดู
เช็ดแต่หมา
เนี่ย
เสื้อบักดำๆ นี่
เต่าเก่าติเดี๋ยวนี้
ไปปล่อยค่ะ
บ่ เดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวห้าตัว เว้าบาปเพิ่นว่าบ่ปลาสา เพิ่นบ่มีปลา
อุ้ย แต่กี้มาถือปลาค่อกับปลา
<laughs>
กับหลาน
ถุงเงิน มึงก็ไปไล่ปลามาหั่น ฮะ ข้านดิ เอ๊ะ ปลาไหลบ่ออกดอก ปลาไหลบ่มีดอก เดี๋ยวเซเว่หาปลาไหลก่อน ยังล่ะ โอ้ย กูก็ตื่นบัดหามึงเลย บ่มีดอกลูกพี่ อะไรปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลเกล็ด เอาปลาไหลเกล็ดสวยๆ นะ ไปใส่เลยลูกพี่ ปลาไหลแถวนี้เกล็ดงามเด้ ปลาไหลแถวนี้ อันนี้ยังเหลืองๆ นี่หน่อไม้ติ เบิดแล้ว มีเท่านั้นละ ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง พี่ตรงนี้ไปถมลงแล้ว ไปล้างไม้ล้างมือกัน มันจะขี้ตมเต็มมือ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ไปหายอกปลาไปทั้งหมดดี มีบ่ บ่มีดอก บ่มี นี่ให้น้องมื้อเช้านี่ นี่น้องนี่ ก็สิกบคือกัน บ่กบแต่ว่าย้ายคู นี่ย้ายแต่กี้คูอยู่พุ้น ขยับคู ปั้นคูใหม่ ขึ้นคูใหม่ นะ เดี๋ยวมาติดตามกัน ในคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ